งานท่องเที่ยววิถีไทยปี 2558 จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นงานแรกของปีนะคะ ด้วยการนำ 5 ภูมิภาคของไทยมาไว้ใจกลางกรุง ซึ่งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก ที่ได้ชมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตในแต่ละท้องถิ่น ถือเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่ใกล้ชิดความเป็นไทยมากขึ้น ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง วัฒนธรรมล้ำค่าผืนป่าธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรม สีสันตะวันออก และป่าสวยทะเลสายหลากหลายวัฒนธรรม 5 สโลแกนของ 5 ภาคในประเทศไทยตามความหลากหลายทางวิถีชีวิตและประเพณี ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ถือเป็นครั้งแรกของการจัดงานปีท่องเที่ยววิถีไทย 2558 ที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่นจากทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง โดยประชาชนที่เข้าชมงานต่างรู้สึกพึงพอใจในการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกจากจะได้ความสนุกสนานกับกิจกรรมในครั้งนี้แล้ว ยังได้ความรู้เรื่องวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายอีกด้วย
มันก็ดีครับจะได้บอกลูกหลานได้ถูกว่า ประเพณีของแต่ละพื้นบ้านของแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้าง นะครับ
ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันนะครับที่อย่างเช่นภาคอีสานก็จะเป็นภาษาแล้วก็พวกอาหารอย่างนี้ การแต่งกายของแต่ละภาคก็จะชัดเจนเหมือนกันที่แตกต่างครับก็อยากให้จัดอีกบ่อยๆครับเพราะว่าเป็นงานที่ ได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานมีการแสดงอะไรอย่างนี้ก็เป็นงานที่ดีครับ
ซึ่งจากการสำรวจของสวนดุสิตโพลสำหรับความคิดเห็นเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการให้ปี 2558 เป็นปีท่องเที่ยววิถีไทย ประชาชน79%เห็นว่าเป็นนโยบายที่ดี ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้น รองลงมา74%เห็นว่าควรจัดงานอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย และส่งเสริมบรรยากาศประเทศให้ดียิ่งขึ้นตามลำดับ ความหลากหลายทางด้านอาหาร ประเพณี และวิถีชีวิต ทำให้นักท่องเที่ยวที่ได้เข้าชมงาน รับรู้ได้ถึงความสำเร็จด้านการท่องเที่ยวของไทย ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาเที่ยวเมืองไทย ในมุมมองใหม่ที่ประทับใจมากกว่าเดิม